And I'm having way too much fun pissing y'all off. <laughs> It's starting to look real rough out here for y'all. It's just the beginning too. Yeah, come on, come on. I ain't going back, I ain't going back. Splitting five with McDoubles. I ain't going back, I ain't going back. When there was no rush, just rustle. I ain't going back, I ain't going back. When my pride so much left the puddle. I ain't going back, I ain't going back. But I stay tapped into that hustle. I ain't going back, I ain't going back.
สวัสดีผม Enjoy Jeffy ครับ
ผม Enjoy ได้มั้งครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาดหมู่บ้านกรุงศรี
เจ็ดโมงเช้าครับ
บ้านนี้ครับนี่นี่นี่ วิทวิทวิท
ดีดมากโอ้โห
นี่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 
เจ็ดโมงเช้า เส้นนี้ลานยาวครับผม จัดว่าของกินเยอะมากครับ
ไปดูกัน
หมูพวง พวงละสิบบาทนะครับ นี่ ทำสดใหม่ด้วยนี่ครับ สิบบาทครับผม ข้าวกล่องอาหารคลีนใช่ไหมครับเนี่ย นี่ครับอาหารคลีนครับ เริ่มต้นกล่องเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทสี่ห้าหมดเลย
เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบห้าบาทหมดเลยครับ
สี่สิบห้าบาทหมดเลยนี่ครับ
ทั้งคลีนและไม่คลีนนะครับ
นี่ครับ มีทั้งคลีนและไม่คลีนด้วยนี่น่ากินมากแบบเต็มกล่องแน่นๆเลย นี่ครับ ต้มเลือดหมูยามเช้าครับ คนเต็มร้านเลย เริ่มต้นถุงเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทนี่ครับ เครื่องเน้นๆ
เด็กถึงเลย
นี่ครับข้าวแกงยี่สิบบาท เริ่มต้นที่ยี่สิบ
เริ่มต้นสิบห้าบาท
อ่ะ นี่ครับ เริ่มต้นสิบห้าบาท โอ้โห นี่ไม่ใช่ยี่สิบนะครับ สิบห้าบาท
จ้า อร่อยด้วย
เบเกอรี่ นี่ครับ น้ำส้มเบเกอรี่
อันนี้ส้มขนมค่ะพี่
ถ่ายรายการอะไรคะ
นี่บอกเลยให้เยอะมากครับผม อร่อยมากนี่ครับ ร้านนี้ถือว่าสุดๆจริงๆ สี่สิบบาทจุก บอกเลยว่าจุกร้องขอชีวิตครับ นี่ครับ
ร้านนี้เด็ดมากเลยค่ะ
น้ำอร่อย เด็ดเด็ดมากเลยร้าน
ไหนครับ
ถ่ายพี่ไว้เยอะๆนะ
น้ำอร่อย น้ำอะไร
นี่เหรอ
แก้วหนึ่ง นี่สะอาดสุดยอดเลยแหละร้านเนี้ยอร่อย
นี่ครับ อันนี้ปกติขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ขายอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
โอ้ย ที่นี่ที่เดียวเลยนี่ครับเจอได้เลย
จ้ะ จ้าประมาณหกโมง
เส้นหลังกรุงศรีครับ
เก้าโมงกว่าจ้า
ร้านดอกไม้ยามเช้านะครับผม สดสดสวยๆเลยครับ ไก่ทอดใหม่ๆร้อนๆครับผมนี่ น่ากินมากเลยครับ
ไก่ทอดร้านนี้ไม่ง้อน้ำจิ้มนะจ๊ะ
นี่อร่อยในตัวครับนี่ ยอด หมูปิ้งไม้ละสามบาทครับผม ไม้น่ารักมากไม้ละสามบาทครับ แซนด์วิชน้ำอร่อยอร่อยครับนี่ครับผม แซนด์วิชเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทครับนี่ ร้านข้าวหอมน้ำพริกโบราณครับสุดยอดแห่งข้าวครับผม ข้าวปลาแกะสูตรเด็ดน้ำราดสูตรอร่อยครับ อันนี้ Enjoy Diamond รับรองเลยนะผมบอกว่าร้านนี้ Enjoy Diamond ซื้อกินบ่อยมาก นี่เจอแม่ค้าแล้วครับ กับข้าวเยอะมากเต็มร้านเลย โคตรเยอะเยอะทุกอย่างยี่สิบบาท ข้าวไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นก็ยี่สิบ แล้วได้ได้กำไรไหมครับ
ก็ ถัวเฉลี่ยเอาค่ะหลายอย่าง
ได้นะครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดขายได้จำนวนมันก็พอได้
มาเอาหนุนมาชิมกันได้ผมอันนี้เส้นไหนครับพี่
เส้นหมู่บ้านกรุงศรีครับผม มาเลยโหเดินเนี่ยปวดขาเลย ร้านเยอะมากเลย
<laughs>
มีหมื่นหมดหมื่นบอกเลย
มีหมื่นหมดหมื่นเลยนี่ครับ
มีหมื่นหมดหมื่นอ่ะซื้อกลับไปฝากลูกฝากหลานเยอะเลยครับของเพียบเลย
สวัสดีครับนี่ครับผมนี่ครับนี่โอ้กำลังตักเลยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบห้าบาทครับข้าวกล่องยี่สิบห้าบาท
นี่ครับ
ข้าวกล่องสองอย่างสามสิบห้าบาท
ให้เยอะมาก
ครับผม
กับข้าวบานๆเลยครับ
ถ้า ถ้าเป็นตักถุงเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทครับ
นี่ครับ
มีไข่ดาวอะค่ะ
มีวันนี้มีถ้าเป็นยำปลาทูเนี่ย จะไม่จะไม่แถมก้าง นะครับ อ่า มีโคตรยิ่งวันนี้นะครับพะแนงหมู อ่าต้มข่าไก่ เขียวหวานไก่นะครับอันนี้
นี่ครับ
signature เลยครับสิบโมงหมดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ
ครับ
ต้องมาชิมให้ได้นะผมนี่สิบโมงหมดแล้วนะครับ
ครับ
ขออนุญาต
ร้านไก่วัยรุ่นนี่ครับ ร้านไก่วัยรุ่นไก่ย่างเหนียววัยรุ่นครับผม เริ่มต้นที่ไม้ละสิบบาทครับ น้ำสดชื่นสดชื่นครับผมแก้วละยี่สิบห้าบาทครับนี่ครับ หลากหลายเมนูเลยนะครับผม มาใหม่ๆเลยนะครับร้านนี้มาชิมกันนะครับ